อันนี้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าแกะออกมาแล้วจะมีน็อตตรงนี้ให้ อันนี้คือตัวข้างล่างสุด อันนี้น็อตหมุนใบพัดนะครับเนี่ยลูกค้าดู เดี๋ยวอันนี้เราแยกไปก่อนนี่ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้กันก่อนนะครับผม หมุนออกมาเลย ปึ๊บ ใส่ข้างล่างตรงรูตรงนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเอาตัวนี้ใส่ข้างบนเอาตัวแท่งใหญ่ๆเนี่ยใส่ข้างบน แล้วก็เอาตัวรูตัวนี้นะครับลูกค้าเนี่ยหมุน หมุนเลย เนี่ยแล้วมันจะอยู่ในทรงนี้นะครับลูกค้าเนี่ยดูเนี่ย นะครับผมแล้วก็หมุนให้มันแน่นเลยเนี่ยลูกค้าเอาไขควงหมุนให้แน่นเลยนะครับผมแล้วก็มาแล้วอันนี้เป็นวิธีประกอบตัวลำของใบพัดลูกค้าตั้งแบบนี้ปุ๊บชั้นแรกลูกค้าหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับลูกค้าตัวคมขึ้นแล้วลูกค้าวางแบบนี้ได้เลย เนี่ยใบจะหันไปทางนี้ แต่ถ้าลูกค้าเอาหันมาทางนี้เนี่ยหรือว่าพลิกทางนี้ลงมันจะใส่หม้อไม่ได้ให้ลูกค้าหันทางคมขึ้นนะครับลูกค้าเนี่ยแล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วก็หมุนให้แน่นได้เลยหมุนน็อตตรงนี้ เนี่ยลูกค้าหมุนลงไปน็อตตัวเล็กๆที่เรามีให้เนี่ยลูกค้าหมุนลงไปได้เลย เนี่ยเอาให้แน่นได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่ใบ ลูกค้าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ใบพัดหมุนเรียบร้อยหมดนะครับลูกค้าเนี่ยหมุนแบบนี้ย้ำว่าให้ลูกค้าเอาด้านคมขึ้นแบบนี้ถ้าลูกค้าพลิกผิดด้านมันจะเข้าหม้อไม่ได้นะครับลูกค้าเอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนตามโค้งได้เลยเนี่ยลูกค้าที่เราหมุนตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็เอาลงไปจะเป็นแบบนี้เราก็เอาเครื่องแล้วก็เอาเนี่ยฝาปิด ปิดแบบนี้ แล้วก็เอาเครื่อง ลงไปแล้วก็สามารถใช้ได้เลยตรงนี้ใครจะลองก็ได้หรือไม่ลองก็ได้อันนี้เป็นยางรองตูดตรงนี้แบบนี้หรือไม่ลองก็ได้หรือใครจะลองก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับผมแบบนี้ครบและพร้อมใช้งานได้เลยครับผม